งาม แบบไหนไม่งาม แต่เอาเป็นว่า รูปแบบที่สมส่วนถ้าเราวัดจากวัตถุนะรูปแบบที่สมส่วนสมมาตร นะดูแล้วเกิด การเจริญตาเจริญใจเราก็นับว่าวัตถุนั้นงดงาม สมส่วนขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ความงามทางด้านศิลปะนี่มันก็ไม่ได้มี มาตรฐานในเรื่องของการ วัดความงามของงานนั้นๆนะใช่ไหมคะ เราต้องเอา ตั้งแต่ความรู้ด้วย
ใช่
แล้วก็เอาความรู้สึก
ครับ
นะคะ เป็นตัววัดด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจึงต้องวัดกันที่สามด้านก็คือความ งาม ความจริงแล้วก็ อะไรอีกข้อหนึ่ง ฮะ เออความดีไปด้วย อย่างงานเขียน งานเขียนของคนบางคนเนี่ย อาจารย์ไม้ร่มสันติอโศกเนี่ย แกเขียนก็ไม่ได้งามนะแกเอาเทียนมาลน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  แต่มันขายได้
ท่านเอาความจริงมาเขียน
เพราะมัน ใช่เอาความจริงมาเขียน
ท่านเอาความจริงความดีมาเขียนของท่านอาจารย์ไม้ร่มมา
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่านั่นแหละแต่บางคนเนี่ยอย่างอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยท่าน ด้วยความงามที่ท่านตั้งใจจะทำความจริงที่ท่านสื่อมันก็ สูงอีกระดับหนึ่งไปอีกอย่างนี้เป็นต้น ครับ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะท่านวิทยากรอย่างเช่นพระพุทธรูปตอนนี้เรากำลังพูดในเรื่องของความงามพระพุทธรูปใช่ไหมคะในของประเทศไทยเนี่ยพระพุทธรูป เขาใช้คำว่าอะไรคะองค์ไหนใช่ไหมคะ ที่มีความสวยงามมากที่สุดเพราะว่าเมื่อกี้เห็นท่านว่าก็คืออย่างเงี้ยสร้างตามยุคตามสมัย
เออ ใช่ใช่
ของคนในสมัยนั้นๆน่ะใช่ไหมคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปที่ประเทศกัมพูชานี่ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะแล้วก็ไปแต่ใช่พม่าก็อีกลักษณะหนึ่งลาวอีกลักษณะหนึ่งก็เลยมองว่าอ๋อถึงบางอ้อค่ะว่าเขาสร้างตามลักษณะบุคคลในสมัยนั้นๆของคนในพื้นที่นั้นๆนะคะแต่ทีนี้ของประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ
ครับ อ่า พม่า ครับ
ในยุคไหนคะที่สร้างพระพุทธรูปได้สวยงามที่สุดใช่ ที่เห็นที่เคยศึกษาค่ะเห็นพระพุทธชินราช ใช่ไหมคะที่สวยงามที่สุด
อ่า ในประเทศไทยเนี่ย เขานับว่า พระพุทธรูปเป็น ศิลปะที่งดงามที่สุดก็คือในยุคของสุโขทัยใช่เพราะว่าเป็นห่วงเวลาที่ช่างเนี่ยได้ตกผลึกทางศิลปะมาอย่างดีที่สุด เพราะว่าช่วงเวลาจาก อดีตนะก็คือตั้งแต่ทวารวดีอะไรมาเนี่ย มันก็มีการสร้างขึ้นมา แบบ รูปแบบของ มันมีคืออย่างเงี้ยถ้าจับงานศิลปะนะมันจะมีศิลปะที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากศิลปะต้นแบบของเราได้รับต้นแบบมาจากศิลปะของ อินเดียศิลปะแบบคุปตะ นะ ศิลปะคุปตะเป็นแบบไหน เนี่ย น่าจะประมาณพระพุทธเมตตาที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคุปตะปาละนะซึ่งจะต่อกัน ทีนี้ ศิลปะต้นแบบก็คือศิลปะอินเดียนะ ศิลปะยุคแรกๆจึงมีหน้าตาไปทางคนอินเดีย ใช่ หน้าตาไปทางคนอินเดียในยุคแรก การออกท่าทางต่างๆก็จะคล้ายๆศิลปะคุปตะที่อยู่ในอินเดียแต่ต่อมาเมื่อมีการรับเอาพุทธศิลป์เข้ามาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนคลี่คลาย นะจะทำแบบเขามันก็ไม่ถนัดนะ เหมือนไทยไปทำแบบฝรั่งพูดภาษาอังกฤษยังไงมันก็แข็งกระดีกระดก Good afternoon teacher ประมาณเนี้ยมันยากนะ <laughs> ใช่ไหมไปพูดแบบเขาพูดยาก ไทยก็เหมือนกันเนี่ยไปปั้น ไปอะไรเลียนแบบเขาทุกอย่างมันก็ยากมันก็เลยต้อง เอาแบบที่ตัวเองถนัดนะจึงมีการคลี่คลายลงมานะจากที่เหมือนเขาก็จะเหมือนเรามากขึ้นเหมือนคนในบ้านเราเหมือนผู้นำ อย่างเช่นยุคหนึ่งในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย พระพุทธรูป พักของพระพุทธรูปหรือหน้าของพระพุทธรูปเนี่ยก็จะเหมือนกับพระเจ้าชัยวรมัน นะเกือบทั้งหมด เพราะเขาถือความเชื่อว่ากราบไหว้พระก็คือกราบไหว้ข้าอะไรประมาณนี้ เนี่ยเมื่อมันคลี่คลายมาเป็นแบบไทยมากที่สุด นะ ในช่วงยุคหนึ่งที่มันศิลปะทางช่างมันตกผลึกมากที่สุดจึงเกิดมีพระพุทธรูปที่ถือว่า อ่อนช้อยสวยงามแล้วก็ มีรูปร่างลักษณะที่เป็นพิเศษ เอา
น่าจะอยู่กลาง
อยู่นะ มีลักษณะที่เป็นพิเศษจริงๆแบบไทยเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ไปที่พุทธลีลาก็ได้ เอามา